Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำน้ำหอม สิบ อันดับนะที่ตัวเองเก็บเอาไว้และรู้สึกว่าชอบที่สุดใน collection นะ ซึ่งก็จะเป็นดีไซเนอร์ล้วนเลยนะครับ เพราะยังไม่ได้เก็บ niche นั่นเอง อันนี้ก็ไม่แปลกเนาะ ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าใช้บ่อยด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อเป็นขวดแรกๆเลย แต่บางขวดเนี่ยก็อาจจะเพิ่งได้ซื้อมานะ เนื่องจากว่าหาซื้อค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ตัวแรกนะครับคือ Dior Sauvage Eau de Parfum ครับ Dior Sauvage Eau de Parfum นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เลือกใช้เฉพาะเวลาที่ต้องออกแดดแรงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างแบบว่าชอบมากๆเลยเวลาที่แบบว่าจะต้องไปแบบว่ากิจกรรมที่กลางแจ้งนะ ไปแบบว่าออกแดดนะ ส่วนใหญ่จะไปวัดนะ แต่เป็นวัดต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ครับ หรือไม่ก็เที่ยวป่าแล้วก็ขึ้นเขาขึ้นอะไรเขาค้ออย่างเงี้ย สังเกตจะขึ้นบ่อยมากนะ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ในการขึ้นเขาค้อเนื่องจากว่ามันมีอะไรที่แบบค่อนข้างจะกระจายตัวได้ดีในกลางแดดให้ความรู้สึกสดชื่นนะ แล้วก็พูดถึงในออฟฟิศเนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยใช้นะ Dior Sauvage Eau de Parfum เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างกระจายตัวรุนแรงแล้วมันค่อนข้างจะรบกวนคนอื่นนะครับ ก็เลยเป็นน้ำหอมที่ใช้น้อยมากในออฟฟิศนะ แต่ว่าใช้บ่อยมากในกลางแจ้งนะครับสำหรับตัว Dior Sauvage Eau de Parfum โดยเฉพาะ เอ่อเดือนที่เป็นเดือนแบบร้อนๆอย่างเช่นเดือนมีนาเมษาในเดือนนี้เป็นอะไรที่ใช้ตัวนี้บ่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เวลาเดือนที่มีอากาศหนาวๆตัวนี้ก็ใช้ดีนะ พูดถึงกลางแจ้งนะ เป็นตัวที่ใช้ดีทั้งหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นตัวที่ใช้บ่อยพอสมควรเลยเหมือนกันสังเกตจากขวดเนี่ยที่แบบว่าใช้ไปแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหมเนี่ย ประมาณครึ่งขวดแล้วนะครับ ซื้อมาก็ประมาณไม่ถึงปีเลยนะตัวนี้นะ หรือปีหนึ่งแล้วนะ เออ ซื้อมาก็ปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ครึ่งขวดแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้บ่อยมากๆสำหรับคนที่มีน้ำหอมแบบมากกว่า ยี่สิบ ขวดขึ้นไปแล้วใช้แล้วครึ่งขวดนะ แสดงว่าก็ต้องใช้บ่อยอยู่แล้วเนาะ อืม ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หาซื้อในประเทศไทยค่อนข้างยากแล้วผมเพิ่งได้มาช่วงโควิดนี่เองนะครับ ก็ช่วงประมาณเดือนเอ่อกุมภามกรากุมภาก่อนจะโควิดนิดนึงอะครับ คือเป็นช่วงที่แบบว่าได้รีวิวตัวนี้ไปด้วยนะ แล้วก็ตามหาเลยทันทีนะ แต่ว่ากว่าจะได้ซื้อมันเนี่ยใช้เวลาถึงประมาณ สอง เดือนเลยนะครับ คือ Jean Paul Gaultier นะครับ Ultra Male นะ ตัวนี้นะครับ Ultra Male ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็นลาเวนเดอร์ที่มีความหวาน แล้วก็จะมีแบบว่ากลิ่นที่ค่อนข้างมีความเซ็กซี่ มีความ deep นะ เหมาะกับกลางคืนมากๆเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆนะ และไม่ใช่ดึงดูดแค่แบบว่าเพศตรงข้ามอย่างเดียวนะ ตัวนี้จะบอกไว้เลยนะครับสำหรับผู้ชายที่ใช้นะ ตัวนี้คุณจะเป็นเหมือนซูเปอร์แมนอ่ะ เหมือน Ultra Male จริงๆครับ คือกลิ่นมันจะดึงดูดความ appeal ทางเพศออกมามากๆนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวที่เหมาะกับที่ที่อากาศค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับ สำหรับการซื้อหาหรือการทดลองเนี่ยแนะนำว่าหาซื้อแบบแบ่งขายมาทดลองดีกว่านะเนื่องจากว่าในประเทศไทยเนี่ยผมตามหาในห้างเนี่ยมาแบบสองเดือนสามเดือนน่ะไม่มีเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่หายากมากๆในประเทศไทยนะใครหาได้นะครับเราไม่รู้ว่าจะเก็บดีไหมนี่ก็แนะนำว่าเก็บได้นะตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่มากๆแล้วก็แบบเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนและชอบเป็นกลิ่นที่แนวผ่อนคลายแล้วก็มีเสน่ห์แบบ deep deep dark dark เนี่ยนะตัวเนี้ยสำหรับคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนนะครับสายกลางคืนเนี่ยตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับสำหรับ Jean Paul Gaultier Ultra Male นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยว่าถ้าหาเก็บได้เก็บเลยนะครับเนื่องจากหายากในประเทศไทยพอสมควรแล้วกลิ่นของคุณเนี่ยจะค่อนข้าง unique ด้วยมันไม่ค่อยมีใครเหมือนนะในลายของเออ Le Male ทั้งหลายเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่กลิ่นดูแตกต่างที่สุดแล้วนะครับถ้าไม่นับเลอบัวนะเออตัวนี้นะก็เป็นตัวที่บอกว่ากลิ่นแตกต่างที่สุดแล้ว จริงๆมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยแนะนำนะก็คือตัวที่เป็น Aviator นะตัวนั้นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแนะนำตัวนี้มากกว่านะครับถ้าเกิดจะหา Aviator ที่เป็น Limited Edition เนี่ยผมว่านะใช้ Ultra Male ดีกว่านะครับดูน่าจะแบบว่าใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่านะ ถัดมาครับเป็นก้อนหินนะครับจาก Bvlgari นะครับตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นตัวที่หลายคนบอกว่ากลิ่นแรงเกินไปและมีความแปลกประหลาดนิดนึงนะเนื่องจากว่ามีความลึกของตัวเนื้อของกลิ่นทะเลด้วยแล้วก็มีความเขียวนิดนึงนะก็คือตัวนี้ครับ Bvlgari Atlantiqve นะครับ Bvlgari Aqua Atlantiqve นะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ให้ความรู้สึกของกลิ่นที่เป็น Sea Note นะค่อนข้างชัดเลยมันยังมีความเป็น Bvlgari Aqua นะคือมีความคาวทะเลนิดนึงนะแต่กลิ่นที่มันได้เนี่ยนอกจากความคาวทะเลแล้วนะมันไม่ใช่แค่คาวทะเลไงคือมันเป็นกลิ่นที่ออกแนวมีกลิ่นของความเป็นเกาะอยู่ด้วยอ่ะคือถ้าฉีดออกมาเนี่ยดมนะครับเราจะรู้เลยว่ากลิ่นนั้นมันจะออกเป็นกลิ่นที่เหมือนกับมีต้นไม้อยู่ด้วยอ่ะคือไม่ใช่แค่เป็นกลิ่นของทะเลอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้ความรู้สึกที่เซ็กซี่ลึกล้ำนะแล้วก็เหมาะกับหน้าร้อนมากๆตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ากระจายตัวได้ดีทั้งร้อนและเย็นด้วยนะคืออากาศเย็นๆริมทะเลเนี่ยก็ใช้ได้ดีนะมันจะกลมกลืนกับแบบบรรยากาศของไอทะเลเย็นๆนะครับแล้วก็หน้าร้อนเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าใช้ดับร้อนได้ดีมากๆเลยสำหรับตัวกลิ่นนะ Bvlgari Aqua Pour Homme Atlantique นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะมีความหวานพอสมควรเลยใครที่เป็นสายไม่ชอบความหวานในตัวนี้ผ่านไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวนี้เป็นความหวานที่มีเสน่ห์สะอาดนะแล้วก็มีความ strong scent มากๆเป็นอะไรที่ให้ความรู้สึกของความหวานและความแหวกมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ Stronger with You Intensely จาก Emporio Armani นะครับ Stronger with You Intensely จาก Emporio Armani เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ากลิ่นเปิดของเขาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับกลิ่นของขนมชนิดหนึ่งนะครับมันที่เขาเรียกว่าปาลินนะนะคือมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่มีความนวลๆมีความแบบคาราเมลหน่อยๆนะครับแล้วก็มีความแบบว่าครีมครีมแบบทึบๆหน่อยนะในช่วงเปิดนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ต้องรับสารภาพเลยว่าไปทดลองพร้อมกับตัวที่เป็น original ด้วยก็คือเป็นตัวที่เป็น Stronger with You ธรรมดานะตัวนั้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบกลิ่นเปิดของตัวธรรมดามากกว่าด้วยครับแต่ว่าเนื่องจากที่ซื้อตัวนี้มาเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่พอผ่านไปสักพักเนี่ยกลิ่นพอได้ดาวแล้วมันจะมีกลิ่นที่เหมือนกับกลิ่นเปิดของกลิ่นของตัวแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความรู้สึกแบบนี้มีความรู้สึกว่าเออกลิ่นนี้น่าจะเป็นกลิ่นที่ดูท้าทายนะเวลาใช้เนาะมันจะได้บอกว่าเหมือนมีสองกลิ่นอยู่ในขวดเดียวกันนะครับก็เลยซื้อตัวนี้มาแล้วก็จะใช้แบบบ่อยไหมก็ค่อนข้างบ่อยนะพูดถึงเนี่ยหมดไปประมาณนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าโอกาสการใช้งานค่อนข้างน้อยครับตัวนี้จะเป็นลักษณะของการไปแบบว่าสังสรรค์กับเพื่อนมากกว่านะครับไปในที่ที่ต้องการแบบว่าความแบบโรแมนติกนิดนึงหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่ที่ค่อนข้างเย็นเพราะว่ากลิ่นเนี่ยไม่เหมาะกับอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับแต่ถามว่าร้อนใช้ได้ไหมใช้ได้นะแต่ฉีดเยอะเกินไปก็จะหวานมากนะครับ และสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นหวานเลี่ยนๆนะตัวเนี้ยจะบอกว่าอาจจะเลี่ยนได้นะแต่สำหรับโดยส่วนตัวผมเนี่ยมันไม่เลี่ยนไงคือมันจะเป็นลักษณะของความหวานที่ดูสะอาดแล้วก็มีเสน่ห์นะตัวนี้ผมฉีดประมาณสองสเปรย์นะครับพอแล้วนะไม่ฉีดมากกว่านี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะหวานเชื่อมเลยนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างต้องระวังในการใช้นิดนึงนะครับแต่ว่าก็ชอบแหละถือว่าเป็นหนึ่งในสิบอันดับที่ชอบมากๆเลยแล้วกันถ้าเกิดว่าจะต้องหาน้ำหอมที่มันจะหวานและมีเสน่ห์เนี่ยในคอลเลกชันที่มีอยู่ตอนนี้นะก็เป็นตัวนี้แหละครับ Stronger with You Intensely จาก Emporio Armani นะครับ เรามาหวานกันต่อนะครับแต่ตัวนี้เรียกว่าหวานเย็นเลยก็ว่าได้นะครับกับ Versace Eros ครับ Versace Eros นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Original นะไม่ใช่ตัว อี ดี พี ที่ออกใหม่นะครับก็ซื้อมา นานแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะดูเหมือนใช้ได้น้อยนิดนึงนะแต่ว่าก็เป็นกลิ่นที่ชอบนะจริงๆตัวเองนะมีสองกลิ่นเลยก็คือเป็นกลิ่นของ Flame ด้วยเป็น Eros Flame นะครับแล้วก็ Eros อี ดี ที ตัวนี้นะแต่ว่าที่ชอบตัวนี้มากกว่าเนื่องจากว่ากลิ่นของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่ออกมิ้นท์ครับคือกลิ่นเนี่ยเปิดออกมาเนี่ย เราจะได้กลิ่นของมิ้นท์น่ะคือมันจะมีมิ้นท์ที่แบบว่า รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยแล้วมันก็จะมีอมหวานที่แบบมีเสน่ห์มากๆนะครับ กลิ่นนะครับเป็นกลิ่นแบบนี้แล้วค่อนข้างคงตัวนะคือในที่ที่แบบว่าอากาศเย็นๆก็ได้ร้อนก็ได้สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าจะขัดกับอากาศเย็นหรือร้อนนะแล้วก็ ในเวลาที่แบบว่าเราต้องการความแบบว่าสดชื่นนะ อยู่บ้านทำงานอะไรแบบนี้เบื่อๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ให้ความ refresh ได้มากๆเลย ก็เป็นกลิ่นที่มีความเครมอ่ะ คือเหมือนกับใช้แล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนกับได้พักผ่อนนะครับ เออ เป็นกลิ่นที่ชอบตัวหนึ่งเลย แล้วก็ใช้บ่อยมาก ยิ่งเฉพาะอยู่บ้านเนี่ยใช้บ่อยมากเลย หรือไม่ก็เดินแบบชิลๆอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้นี่ไม่เหมาะกับการไปเดินร้อนๆนะครับ ถึงแม้ว่ากลิ่นจะออกเย็นๆก็จริง แต่ว่าพอไปร้อนๆปุ๊บเนี่ยกลิ่นมันจะออกหวาน แล้วมันจะหวานมากเลย บางครั้งมันอาจจะดูเหมือนกับหวานเลี่ยนตีขึ้นจมูกอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ตัวนี้นี่เหมาะกับการไปเดินแบบที่ที่อากาศค่อนข้างจะอุ่นๆนิดนึง เย็นๆนิดนึงร่มๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แดดที่ไม่ค่อยร้อนมากเดินห้างอะไรแบบนี้นะ หรือไม่ก็ใช้ไปทำงานก็ได้ตัวนี้นะ กลิ่นก็สุภาพพอสมควรนะ เป็นกลิ่นที่หวานจริง แต่ว่าสุภาพพอสมควรสะอาด แล้วก็เหมือนกับตัวเนื้อกลิ่นเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการใช้ในออฟฟิศด้วยนะครับสำหรับ Versace Eros นะครับ อี ดี ที นะตัวนี้ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนผมไหม แต่ผมชอบมากเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวที่กลิ่นเปิดเป็นเลมอนที่ชัดคมกริบเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ punchy มากๆ คือมันออกแนวแบบเป็นกลิ่นเลมอนที่ออกมารุนแรงนะครับ ในช่วงแรกแล้วก็จะ drop ลงจนกระทั่งเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความอร่อยเหมือนขนมมากๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Chanel Allure Homme Edition Blanche นะครับ ตัวนี้นะครับ Allure Homme Edition Blanche ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เปิดออกมาเป็นกลิ่นที่เหมือนกับ มันจะเป็นเลมอน คือเนี่ยฉีดแบบว่าออกมาไกลๆขนาดนี้ยังรู้สึกเลยว่ากลิ่นเลมอนมันปรี๊ดมากอะครับ คือเป็นกลิ่นเลมอนที่ออกมาคมแล้วแบบว่าชัดมากๆ เป็น strong scent มากๆนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบ creamy creamy แล้วก็ออกแนวเหมือนกับมีความ spicy เบาๆเย็นนะครับ จัดๆนิดนึงนะ แต่ว่าความเย็นของเขาเนี่ยเป็นความเย็นที่เหมือนกับเย็นบนเนื้อผิวอะครับ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกอร่อย แล้วก็เซ็กซี่ในตัวเองนะ กลิ่นในตอนท้ายนะครับ เหมือนเป็นกลิ่นที่เป็นมัสที่ออกครีมครีมนะ แล้วก็มีกลิ่นเลมอนที่สดชื่นมากๆ กลิ่นนี้นะครับเหมาะกับทุกสภาพอากาศเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบว่าอร่อยอร่อยนะ แล้วก็มีความเหมือนขนมนะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกของความสดชื่นเลมอนเป็นหลักครับ คือหลายๆคนจะบอกว่าเหมือนเลมอนแมรงพายนะจริงๆแล้วมันก็เหมือนจริงๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าจินตนาการถึงเลมอนแมรงพายไม่ถูกเนี่ย ให้จินตนาการถึงทาร์ตเลมอนนะครับ ที่มีครีมอยู่ข้างบนนะ แล้วก็มีเลมอนที่ค่อนข้างชัดเลยนะครับ เป็นมะนาวเหลืองที่ค่อนข้างชัด แล้วก็จะให้ความรู้สึกของเลมอนที่มีความละมุนละไม มีความพรีเมียมนะ แล้วก็เหมือนกับ แล้วก็แบบไม่ใช่เป็นกลิ่น citrus ที่ออกแนวแบบว่าเปรี้ยวๆอะไรเฉยๆครับ เป็นตัวที่แบบว่าเอ่อให้ความรู้สึกถึงความหรูหราในตัวเองได้เลย และจะบอกว่า Allure Homme Edition Blanche เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับ เป็นบุคลิกที่เป็นยูนิเซ็กแม้จะชื่อเป็น Allure Homme นะ ซึ่ง Allure Homme ตัวนี้มันก็แปลว่าผู้ชายอยู่แล้วใช่ไหมเป็นของผู้ชาย แต่ว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เหมือนกับผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนนี่อยากจะได้น้ำหอมที่ออกแนวแบบหวาน creamy แล้วก็เหมือนกับ มีความทะมัดทะแมงขึ้นมาหน่อยนะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะ Allure Homme Edition Blanche จาก Chanel นะครับ และแล้วก็ได้เวลาของพระเอกสุดหล่อของเราครับ Dolce and Gabbana The One อี ดี พี นะครับ Dolce and Gabbana The One อี ดี พี ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมซื้อประมาณขวดแรกๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่ซื้อตามกระแสแหละ แต่ถามว่า ชอบไหมจริงๆเนี่ยเป็นอะไรที่ลองมาหลายกลิ่นและคือลองตัว อี ดี ที นะครับ แล้วก็ตัว อี ดี พี พร้อมกัน ตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่ Grey ยังไม่ออกนะ ก็ยังไม่ได้ไปลอง Grey นะ แต่ถึงขนาดตอนนี้เนี่ยไปลอง Grey แล้ว ก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากได้ตัวนี้อยู่ดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ากลิ่น tobacco ของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหวานกว่าตัว อี ดี ที นะ แล้วก็บางคนอาจจะบอกว่าตัวกลิ่นเนี่ยติดทนน้อยกว่าครับ ซึ่งผมมองว่ามันพอๆกันนะ คือในผิวผมอะจะกลิ่นพอๆกันเลยกับตัว อี ดี ที นะ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันจะบางกว่านะครับ ก็จะออกแนวเป็นกลิ่น tobacco นะครับ ที่ออกแนวแบบใสๆนะ มี citrus ที่สดชื่นสดชื่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวกลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่อมหวานนะ แล้วก็จะมีความรู้สึกเหมือนใบยาสูบที่แช่น้ำนิดหนึ่งอะครับ มันจะออกแนวมีความแบบชาๆหน่อยเนาะ แล้วก็อาจจะมีความแห้งๆในบางขณะด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบว่าเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ใช้ใบยาสูบแล้วไม่รู้จะใช้อะไรเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่บอกว่าใช้ได้แล้วแบบรับรองว่ากลิ่นออกมาหล่อแน่นอนนะ บุคลิกของกลิ่นก็จะเป็นลักษณะของผู้ชายที่ค่อนข้างมีความแบบสุขุมเท่ๆนะครับ แล้วก็มีความแบบว่ามั่นใจในตัวเองนิดนึง แต่ก็ค่อนข้างจะมีบุคลิกเนี่ยไปในแนว introvert นิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยถามว่าใช้บ่อยไหมใช้บ่อยมากในออฟฟิศนะ แต่ว่าจะฉีดบางๆเนาะ ไม่ได้ฉีดแบบแรงมากนะครับ แล้วก็ในกรณีที่แบบว่าเป็น อะไรที่ต้องการสมาธิเยอะๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นอีกตัวนึงที่ใช้นะ เพราะว่าพอต้องการสมาธิปุ๊บเนี่ยไอ้กลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่แบบว่าให้ความรู้สึก calm down อ่ะ คือมันให้ความรู้สึกแบบดูสงบและดูแบบเยือกเย็นไหมมันประมาณเหมือนเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึก stable ทางอารมณ์นิดนึงนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ใช้บ่อยมากเวลาที่ใช้กับงานที่ต้องใช้สมาธิเยอะๆนะครับสำหรับ Dolce and Gabbana The One อี ดี พี นะครับ ไม่ทราบว่าพวกคุณเป็นคน gen อะไรกันนะครับสำหรับผมเนี่ยเป็นคน Gen Y แน่นอนนะครับ และน้ำหอมที่จะพูดถึงขวดนี้ก็คือนี่ครับ Yves Saint Laurent Y อี ดี พี นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมไปทดลองพร้อมกับตัว Y อี ดี ที นะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ่อตัวกลิ่นของ Y อี ดี พี เนี่ยมีความหวานมากกว่านิดนึงนะครับ แต่โดยเนื้อโดยรวมมันเขาเหมือนกันเลยนะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบเซ็กซี่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉีดออกมาเลย คือฉีดปุ๊บเซ็กซี่ปั๊บนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบว่าฉีดปุ๊บเซ็กซี่ปั๊บนะ ให้ความรู้สึกสะอาดด้วย แล้วก็เซ็กซี่ด้วย แล้วก็มีความแบบทางการนะครับ แล้วก็ไม่ทางการอยู่ในตัวเดียวกันนะ เป็นลักษณะน้ำหอมที่เหมือนกับมีความ versatile ค่อนข้างเยอะนะครับ ลักษณะกลิ่นที่ออกแนวจะเป็นอวนๆนิดนึงของเขาเนี่ย ให้ความรู้สึกดึงดูดมากๆเลยนะ แล้วก็แบบ เออโดยส่วนตัวมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ ให้ความรู้สึกเซ็กซี่ตั้งแต่ยังไม่โดนผิวจนกระทั่งมันอยู่บนผิวเลยนะครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าไวน์เป็นกลิ่นที่มีความอื่นๆนิดนึง อันนี้นี่โดยส่วนตัวถ้าเกิดว่าผมฉีดมากก็เป็นนะ คือมันจะเป็นแนวอื่นๆเหมือน amberic อื่นๆนะนิดนึงนะครับ ก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องมีการปรับการใช้สเปรย์นิดนึงครับสำหรับ Y EDP เนี่ยผมใช้อยู่ประมาณ สองถึงสาม สเปรย์นะ เอ่อถ้าวันไหนนะครับอยู่ในออฟฟิศไม่ได้ไปไหนไกลๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายจะใช้ประมาณ สอง สเปรย์ครับ ตัวนี้กำลังพอดีเลย ฉีดประมาณช่วงนี้นะครับ สอง สเปรย์นะกำลังพอดีเลย แล้วก็วันไหนที่รู้สึกว่าจะต้องแบบว่า เอ่อใช้งานนานหน่อยนะครับ กลับบ้านดึกหน่อยแล้วไม่อยากจะพกไปอะไรแบบนี้นะก็จะใช้ประมาณ สามถึงห้า สเปรย์เลย ซึ่ง ห้า สเปรย์เนี่ยก็จะประมาณว่าใช้อยู่ที่ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ สาม กลางหลัง แล้วก็ ห้า สเปรย์ก็คืออีก สอง อันที่ตรงนี้ครับ ตรงข้อพับแขนตรงนี้นะ ซึ่งก็จะใช้ประมาณแบบครึ่งสเปรย์หนึ่งซอง และอาจจะมีตรงแบบเสื้อตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าคนที่รู้สึกอึนเนี่ย แนะนำว่าอย่าไปใช้ตรงบริเวณคอเสื้อ หรือไม่ก็ตรงหน้าอกนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้กลิ่นตีขึ้นจมูกและอึนได้นะตัวนี้ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่อึนก็เลยมีความรู้สึกว่าใช้กี่สเปรย์ก็ได้นะตามความต้องการของตัวเองเลย เป็นกลิ่นที่ใช้บ่อยมากๆในการใช้ไปออฟฟิศนะครับ แล้วก็จะใช้ในช่วงประมาณแบบอากาศที่ไม่ค่อยจะร้อนนักนะ แล้วก็ประมาณช่วงแบบมกรากุมภาเนี่ยครับ แล้วก็ประมาณช่วงเอ่อ ถ้าเป็นช่วงนี้ก็ประมาณพฤษภาเนี่ยแหละครับ ช่วงหน้าฝนก็ใช้เหมือนกันเนาะ จะใช้คู่กับ d a d a m e s นะตัวนี้ แต่ว่า d a d a m e s ก็จะใช้แบบว่าเหมือนกับเป็นน้ำหอมที่ใช้ออกไปข้างนอกแบบว่าเหมือนกับไม่ได้เป็นทางการมากนักอะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปออฟฟิศก็ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ Yves Saint Laurent Y EDP นะ เป็นตัวที่ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เกือบจะอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ใช้เยอะเป็นอันดับสองแล้วมักจะใช้ในกรณีที่แบบว่าต้องทำงานที่ใช้ความคิดเยอะๆ อย่างเช่นงานครีเอทีฟนะ แล้วก็เป็นงานที่แบบว่าต้องใช้ความมั่นใจเช่น present หรือไม่ก็งานอะไรที่ต้องแบบว่าพบปะผู้คนเยอะๆนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ Bleu de Chanel นะครับ จาก Chanel นะครับ Bleu de Chanel ตัวนี้นะครับเป็น อี ดี พี นะ ตัวที่ผมใช้เนาะ อี ดี ที กับ อี ดี พี เนี่ยจะมีความต่างกันในเรื่องความหวานนิดนึง ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ต้องการความคงทนด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวความหวานของตัว อี ดี พี เนี่ย มันจะเป็นความหวานที่แบบเป็นเบอร์กามอตหวานๆนะ แล้วก็มันจะมีกลิ่นที่แบบว่า เป็นควันๆนิดนึงนะครับ แต่ความควันๆแล้วก็จะมีความแบบเป็นกำยานที่ชัดนะ มัน strong scent กว่าตัว อี ดี ที อะครับ ตัว อี ดี ที เนี่ยจะได้ความรู้สึก ambroxan ที่มากกว่าจริงนะครับ คือดูสะอาดใสกว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกถึงความลึกมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีความแบบดูสุขุมมากกว่านะ กลิ่นเนี่ยจะค่อนข้างหวานกว่าด้วย แล้วก็ มีความคงทนค่อนข้างนาน คือนานกว่าตัว อี ดี ที มากๆอะนะ ตัว อี ดี พี นะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่เหมือนกับมี after scent ด้วยคือเหมือนกับอยู่บนผิวแล้วเนี่ย เอ่อมันจะติดผิวไปตลอดนะครับจนกระทั่งไปอาบน้ำเลยนะตอนเย็นตอนกลางคืนก็ยังได้กลิ่นอยู่ คือเป็นอะไรที่คงทนมากๆนะครับ แล้วเป็นกลิ่นที่มีผมรู้สึกว่า ถ้าต้องการพลังด้านบวก แล้วก็พลังด้านความสร้างสรรค์นะตัวนี้เนี่ยเรียกความมั่นใจเรียกความสร้างสรรค์ได้ดีมากนะแล้วก็เป็นน้ำหอมที่เหมือนกับ ดูจะเข้ากับบุคลิกตัวเองมากสุดแล้วอ่ะคือเป็นคนที่เหมือนกับ มีหลายมิติในตัวเองอะครับคือคือตัวผมเนี่ยเป็นคนที่มีหลายมิติในตัวเอง คือบางทีก็จะเป็นคนที่วิชาการเลยนะ คือบางทีก็จะเป็นคนที่ขี้เล่นมากๆนะครับ แล้วบางทีมันก็จะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะมีความแบบอืมโผงผาง แต่บางทีก็ introvert นะ ซึ่ง Bleu de Chanel เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์พวกนี้นะครับ คือเป็นกลิ่นที่เหมือนกับเข้าได้ทุกบุคลิกของตัวเองอะตัวนี้ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้มากในโอกาสที่เป็นทางการ แล้วก็กรณีที่ต้องการความมั่นใจมากๆนั่นเองครับสำหรับ Bleu de Chanel นะครับจาก Chanel สุดท้ายแล้วครับตัวนี้นะครับพูดถึงมาหลายคลิปพูดถึงมาทุกคลิปเลย คลิปที่เป็นแบบว่าคลิปแนะนำน้ำหอมเบื้องต้น น้ำหอมออฟฟิศน้ำหอมไปนู่นนี่นั่นนะครับ รวมกระทั่งทำเป็นคลิปแยกของเขาเลยว่าควรจะเป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้านนะครับ กับตัวท็อปของผมเลยตัวนี้ครับ Allure Homme Sport Eau Extreme Allure Homme Sport Eau Extreme เนี่ยเป็นอะไรที่อ่านได้ สอง แบบนะ แบบแรกนะครับเพื่ออ่านว่า Allure Homme Sport Eau Extreme นะครับแบบฝรั่งเศสนะ คือตัว R ไม่ออกเสียงแล้วก็ออกเสียงเป็น Tem นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่านแบบอังกฤษเนี่ยก็จะเป็น Allure Homme Sport Eau Extreme นะครับ เหตุผลที่พูดถึงว่าเป็น Homme เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของการแปลงเสียงนิดนึง อันนี้ก็ไม่ได้มาสอนวิชาภาษาฝรั่งเศสนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นอันผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ ว่าทำไมออกเสียงอย่างนี้เนาะ ตัวนี้เป็นตัวที่มีความ versatile สูงมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ใช้เยอะมากจนไม่รู้ว่ามันหมดไปเท่าไหร่แล้วอะ่ะ คือมันมีความรู้สึกเหมือน คือด้วยตัวขวดของเขามันก็มองไม่เห็นด้วยอะว่ามันหมดไปถึงไหนนะ แต่มีความรู้สึกว่าใช้เยอะใช้บ่อยมากๆเลยครับ เป็นน้ำหอมสิ้นคิดเลยอะคือเหมือนกับเปิดมาก็แบบว่าใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดว่าจะต้องไปงานไหนอะทางการไม่ทางการไม่รู้ว่าจะใช้ตัวนี้ฉันก็ใช้อะไรประมาณเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบว่า เออหยิบปุ๊บใช้ได้ปั๊บโดยที่ไม่ต้องคิดเลยว่าจะไปงานไหนนะครับสำหรับ Allure Homme Sport Eau Extreme นะ Allure Homme Sport Eau Extreme นะครับกลิ่นมันจะออกเป็นแบบฉีดออกมาปุ๊บเนี่ยกลิ่นเราจะได้กลิ่น tonka bean ก่อนนะผมได้กลิ่น tonka bean ก่อนแล้วมันก็จะตามมาด้วยกลิ่นที่แบบเป็นมิ้นท์นะครับแล้วมิ้นท์นี่ค่อนข้างแรงนะเป็นมิ้นท์ที่แบบชัดเจนมากๆ sharp สุดๆนะครับประกอบด้วยกลิ่นที่เป็น citrus แบบสดใสแล้วไม่ซ้ำใครด้วยครับ citrus ตัวนี้เนี่ยเป็นส้มแมนดารินนะและเป็นส้มแมนดารินที่มีความรู้สึกว่าไม่ออกเปรี้ยวด้วยคือมันจะออกหวานอะออกอมหวานอะเออเป็นเปรี้ยวออกอมหวานแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าให้ความรู้สึกสดชื่นและดูไม่ใช่ส้มแบบเป็นส้มจ๋าเลยอะไรประมาณนี้คือมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นกลิ่นที่ออกแนว หวานนะประกอบกับกลิ่น tonka bean ด้วยนะครับ เป็นกลิ่นที่หวานลึก มีความเซ็กซี่ในตัวเองนะครับ มีมัสที่เซ็กซี่ชัดนะครับ แล้วติดผิวค่อนข้างนานนะ ตัวนี้ติดผิวนานมากนะ ติดผิวกันเรียกว่ามากกว่า แปดเก้า ชั่วโมงอะติดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นอะไรที่ฉีดเช้าจรดเย็นเนี่ยไม่ต้องเติมเลยนะสำหรับ Allure Homme Sport Eau Extreme นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่เวลาเจอแสงแดดเจอแบบความร้อนในกลิ่นจะกระจายตัวฟุ้งมากๆ แล้วแบบให้ความรู้สึกถึงความแบบสดชื่นมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ความ versatile เขาเยอะด้วย เป็นตัวที่จะเรียกว่ารักที่สุดเลยก็ได้นะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยตัวนี้นะครับ หมดต้องซื้อใหม่แน่นอนนะ เป็นอะไรที่น่าจะอยู่คู่กับชีวิตไปอีกนานนะครับสำหรับ Allure Homme Sport Eau Extreme นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ สิบ น้ำหอมในคอลเลกชันที่ผมชอบมากที่สุดนะ เพื่อนๆมีตัวไหนที่ชอบเหมือนกันหรือเปล่าครับ หรือว่า สิบ อันดับของท่านเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าตัวไหนนะผมยังไม่มีหรือยังไม่เคยรีวิวนะครับ ก็สามารถที่จะขอรีวิวได้นะครับ โดยการใส่ดอกจันไว้หน้าชื่อน้ำหอมตัวนั้นนะ สมมุติว่าแบบ list ไว้แล้วนะครับ สิบ ตัวอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกเนี่ย ก็สามารถใส่ดอกจันไว้หน้าชื่อน้ำหอมตัวนั้นนะครับใน สิบ อันดับของคุณในคอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ และยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถที่จะกดติดตาม Facebook และ Instagram นะครับ เพื่อถามไถ่อะไรกันได้นะครับ อยากให้แนะนำน้ำหอมตัวไหน หรือว่าอยากให้รีวิวตัวไหน ก็สามารถ Request กันได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.